สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cube Vlog นะครับผม วันนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของ F2L นะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า F2L เนี่ยเล่นยังไง หลักการทำงานของมันเป็นยังไง วันนี้เราจะมาอธิบายกันครับว่าหลักการทำงานของ F2L เนี่ยเป็นแบบไหน ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกๆ คนรู้นะครับผม F2L เนี่ยเป็นการรวมชิ้นมุมกับชิ้นขอบของสีพวกนี้ครับผมเข้าด้วยกันนะครับ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างนะ สมมุติเราเล่นเนี่ยส้มน้ำเงินขาว อันนี้ก็น้ำเงินส้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำครับผมคือการรวม 2 ชิ้นเนี่ยเข้าด้วยกัน รวมยังไงอ่ะ ผมจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีครับ ถ้ารวม กรณีแรกครับผม ถ้าสีข้างบนเนี่ยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับสีข้างบนตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน นี่เป็นสีน้ำเงิน ถ้าเหมือนกันชิ้น edge ชิ้น edge วิ่งเข้าหาชิ้นมุมนะครับ แบบนี้ข้างหลังต้องเป็นสล็อตที่ว่างครับ สล็อตที่ว่างหมายถึงอะไร สล็อตที่ว่างหมายถึงอย่างนี้ครับผม เป็นสล็อตที่ไม่มี F2L คู่ไหนอยู่นะครับ เราจะเรียกมันว่าสล็อตที่ว่าง เราจะหมุนมาอย่างนี้ครับ ให้ข้างหลังเป็นสล็อตที่ว่างแบบนี้นะครับ คือไม่มี F2L คู่ไหนอยู่ ไม่งั้น F2L มันจะแตกนะครับ ถ้าข้างบนสีเหมือนกัน บิด ตัวนี้ลงมาครับ เห็นไหมครับว่าสล็อตข้างหลังมันจะโผล่ ซึ่งถ้าเมื่อกี้เราทำอย่างเงี้ย F2L ข้างหลังแตกเลยครับผม ที่เราทำไว้นะครับ มากลับมาเหมือนเดิม บิดลง บิด2ทีครับ บิดขึ้น เราจะได้คู่ F2L แล้วครับผม แล้วก็บิดมา ถ้าใส่แบบ beginner ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าใส่ไง หลักการการใส่ของ F2L มีทั้งหมด 2 กรณีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อไปอธิบายก่อน เราเล่นสีน้ำเงินแดง นี่ สีขาวอยู่นี่ชิ้นมุม แล้วก็นี่ครับผม เราต้องหา edge ของน้ำเงินแดง ซึ่ง edge น้ำเงินแดงอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เราต้องทำครับ ง่ายๆครับ ถ้าสีข้างบนแตกต่างกัน ให้เอาชิ้นมุมวิ่งไปหาชิ้นขอบครับ แบบนี้ เราจะได้1คู่ เห็นไหมครับ แต่ลืมนะครับว่าเรายกตัวนี้อยู่ เอาขึ้นมาครับ ก็คือใส่แบบ beginner ครับผม ถ้าเจอแบบนี้นะ นี่นะ ชิ้นขอบอยู่ตรงนี้ สีข้างบนแตกต่าง เอาชิ้นมุมวิ่งไปหาชิ้นขอบ แล้วใส่แบบ beginner ผมจะไม่อธิบายตรงนี้ซ้ำนะครับผม เพราะผมถือว่าทุกคนเนี่ยผ่าน beginner กันมาหมดแล้วนะครับผม ทุกคนเก็บแบบ beginner เป็นนะครับ ก็คือการใส่แบบนี้เป็นการใส่แบบที่1 จะขออธิบายรวมไปเลยนะครับ ส่วนการใส่แบบที่2 อย่างเมื่อกี้ที่เราค้างกันไว้ แบบเนี้ยใส่ไงอ่ะ อ้าว ใส่แบบนี้เหรอ อ้าว ได้ชิ้นขอบอย่างเดียวเหมือน beginner แต่ชิ้นเดทเราหายไปละ วิธีใส่นะครับผม ถ้าเกิดเราเจอแบบนี้นะ เราหันหน้าไปฝั่งที่มันมีสีขาวครับ หันมาแบบนี้ จะใส่สล็อตนี้ บิดไปด้านขวาของสล็อตนั้นครับ แล้วยกขึ้นครับ เก็บสล็อตนี้ครับ บิดลง นี่ก็เป็นหลักการทำงานของ F2L แบบง่ายๆนะครับผมที่ผมว่าคนที่เล่น beginner และอยากจะมาเล่น CFOP เนี่ย ผมว่าควรจะต้องรู้ในจุด 2 จุดนี้ก่อนเป็น 2 จุดหลักๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างอีกสัก 2 กรณีให้ดูนะครับ ว่าถ้าเจอแบบเนี้ยเราต้องทำยังไง แล้วเราควรจะทำยังไงนะครับผม มาครับ โอเค อย่างกรณีนี้ครับผมจะแยกออกเป็น 2 กรณีนะ ปกติอ่ะเราจะเห็นแค่ขาวอ่ะ มันพลิกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ อยู่อย่างนี้ ไม่ก็อยู่อย่างนี้ ขอโทษนะครับผม ไม่มีรูบิกเหลือแล้วนะครับ <laughs> มีแค่2อันนี้แหละ โดนขโมยไปหมด อ่ะ แต่2กรณีนี้ครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างบน อ้าว ชี้บน ทำไง ตัวหนึ่งไปหลบอยู่ข้างล่าง อ้าว ชิบหาย ทำไงอ่ะทีเนี้ย อ่ะ เรามาดูกรณีที่เป็นอยู่ข้างบนก่อนแล้วนะครับ กรณีที่อยู่ข้างบนนะครับผม ง่ายๆครับ แรกๆถ้าคุณยังไม่ชำนาญนะครับผม ก็ทำแบบ beginner ไปก่อนนะครับ ก็คือเราจะทำการบิดหลบครับ ก็คือบิดแบบ beginner ครับผม บิดพลิกมุมแบบ beginner นะ บิดขึ้นครับ บิด2ทีครับ บิดลงครับ และเราก็เลื่อนมันกลับมาครับ ช่วงแรกๆก็ถ้าจะเล่นสล็อตไหนก็เอาสีขาวมาหาสล็อตนั้นก่อนนะสมมติผมหันมาละ โอเค เราได้มันอยู่ด้านซ้ายอย่างนี้ แล้วเราก็มาดูครับว่ามันตรงกรณี 2 กรณีเมื่อกี้ที่ผมให้เป็นกรณีไหน กรณีนี้ครับ สีน้ำเงินอยู่ข้างบนครับ และชิ้นขอบคู่ของมันครับ เป็นสีแดงครับ ซึ่งก็คือตรงข้ามกัน ตรงข้ามกันทำไงครับ เอาชิ้นมุมวิ่งไปหาชิ้นขอบนะครับผม ก็แต่ครั้งเนี้ยทำไงอะเนี่ยวิ่งไปมันก็วิ่งไม่ได้ เอ้า วิ่งไปมันไม่มีอ่ะเพราะตัวขอบมันอยู่ตรงเนี้ยครับผม สิ่งที่เราต้องทำนะครับผม เราจะทำการบิดมันไปก่อนครับ เอานี้อาจจะได้ง่ายๆเห็นอย่างนี้ไหมครับ บิดมันออกไปก่อนครับ ข้างหน้าต้องเป็นสล็อตที่ว่างนะครับผม แล้วก็บิดหลบมันไปครับ บิดขึ้น บิดขึ้น เมื่อกี้เราทำเพื่ออะไร มาดูกันครับ เมื่อกี้เราทำเพื่อหลบชิ้นมุมให้มันอยู่ที่เดิม เพื่อที่เราจะขยับชิ้นขอบอะครับผม มาหนึ่งช่อง เพื่อที่จะให้มันใส่ได้แบบนี้พอดีนะครับผม ก็คือเราทำการหลบชิ้นมุมให้มันอยู่ที่เดิม ขยับชิ้นขอบ1ตำแหน่ง แล้วบิดขึ้นครับผม แล้วทีเนี้ยเรารู้แล้วว่ามันตรงนะครับผม เราก็บิดกลับ และนี่ครับผม เราก็ได้กรณีแรกที่ผมสอนไปนะครับ ไม่ใช่สิ กรณีที่2 ก็เก็บแบบ beginner ครับผม ซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลงนะครับ ก็ทำนองนี้นะผมว่า ต่อไปเลยครับก็ชิ้นมุมเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับผม ชิ้นมุมอยู่ข้างล่างทำไงอ่ะ หาใหญ่เลยอ่ะทำไงแรกๆครับผม บิดขึ้นไปก่อน สมมติผมบิดขึ้น บนซ้าย ขวาลง อ้าวเจอนี้บิดกลับมาทำไงเอ้าอันนี้ทำไง ไม่ต้องตกใจครับผม แรกๆถ้าเราเน้นความเข้าใจก่อนนะครับผมบิดมันออกมาก่อนครับบิดนี่หลบไปครับแล้วบิดมันออกมาก่อน แล้วหมุนพลิกขาวกลับมาเหมือนเดิม อ่ะ เราได้ละ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ สีขาวน้ำเงินแดงเราได้ละชิ้นมุมของมัน นี้ดูชิ้นขอบครับชิ้นขอบอยู่ไหน อ๋อชิ้นขอบมันอยู่นี่ครับ แล้วดูซิมันเป็นกรณีไหน เป็นกรณีแรกนะครับผมที่ผมอธิบายไปนะครับ ถ้าคือ สีข้างบนเหมือนกัน ให้เอาชิ้นขอบวิ่งมาหาชิ้นมุมนะครับ แต่ในกรณีเนี่ย เราทำไงอะ ทำงี้ได้ไหมเนี่ย ทำงี้ดิทำไงนะทำไงดิทำไงทำงี้เหรอ โอ้ บิดมันไม่ได้โอ้ได้โอ้อย่างนี้ก็ได้แต่อ้าว F2L หายไปแล้วครับ ฉะนั้นไม่ได้นะผม สิ่งที่คุณควรจะต้องจำเลยนะครับไม่ว่าคุณจะทำ F2L ตัวไหนอย่าให้มันกระทบ F2L ตัวอื่น ไม่งั้นคุณก็ทำไปเรื่อยๆครับผมมันก็ไม่สุดนะมันไม่ใช่ไม่สุดมันก็ไม่เสร็จ อย่างตัวนี้ครับผม เหมือนกัน ข้างหน้าครับผมผมให้เทคนิคเลยเป็นสล็อตที่ว่างอย่างตัวนี้ เราบิดขาวหลบไปครับ สีเอจะมาหาที่หน้าเราครับผม ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับผมเหมือนย้ายตัวขอบของกรณีเมื่อกี้แต่คราวนี้เราบิดลงครับ ไม่ใช่สีบิดขึ้นหมายถึงบิดมุมให้มันลงนะเพื่อให้มุมมันอะอยู่กับที่ครับผมแล้วเราบิดชิ้นเอเนี่ย2 ครั้ง แล้วขึ้นครับ มันก็จะได้เป็น1คู่ F2L นะครับผม แล้วใส่ ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะโดยส่วนตัวผมว่ามันก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับการอธิบาย F2L นะครับผมก็อย่าลืมนะครับหลักๆมีการใส่ทั้งหมด 2 อย่าง สิ่งที่ควรจะจำสำหรับคลิปนี้นะครับกรณีของ F2L ที่ผมยกกรณีไป เมื่อตอนท้ายๆคลิป แล้วก็ตอนแรกที่ผมอธิบายว่ามันเป็นการรวมชิ้นมุมกับชิ้นขอบ แล้วค่อยใส่กลับเข้าที่นะครับผมวิธีการเก็บมี 2 แบบนี่ครับผมคือทั้งหมดที่คุณควรจะจำในตอนแรกครับแรกๆเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับพอคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อโอเคมันแบบนี้นะ F2L คือการใส่แบบนี้แบบนี้ สิ่งต่อไปที่คุณควรจะทำครับ กลับไปดูช่อง cuber คุณคนอื่นๆนะครับ ที่คุณไปดูมาแล้วคุณไม่เข้าใจนะครับ กลับไปดูนะครับ คราวนี้คุณจะเข้าใจแน่นอนนะครับ แต่พยายามสังเกตนะครับว่าเขาเล่นคู่ไหน เวลา cuber ท่านอื่นอธิบายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ